สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้คลิปนี้เราทำขึ้นมา เราทำเพื่อที่จะ ดูว่า วันพุธเนี่ยดาวพุธเขาย้ายเนี่ยวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยพุธเนี่ยเขาจะย้ายจากราศีกรกฎ ไปที่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่ง ทางโหราศาสตร์เนี่ย มีเป็นมหาจักรหนึ่งราชาโชคอีกหนึ่งและเป็นพินทุบาทอีกหนึ่ง ซึ่งมหาจักรก็คือคุณจะต้องมีการ action ออกไปติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จ ราชาโชคคือสิ่งผลบุญเก่าที่คุณทำมา จะได้จะทำให้คุณได้อะไรมาง่ายๆเหมือนดั่งพระราชานะ แล้วก็พินทุบาทเนี่ย คือมันจะมีความ ร้อนอกร้อนใจหรือมีความกังวลเกิดขึ้นก็ได้ ทีนี้ใน ดาวพุธของคุณเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิกับกัมมะอยู่ในเรือนสุภะ ถ้าเรามองว่า ปัตตนิคุณสุภะในคนมีคู่นะคนที่มีคู่เนี่ยคู่ครองคุณอาจจะนำ ความสุขมาให้ นำพาซึ่งยศถาบรรดาศักดิ์มาให้คุณก็ได้ถ้าใครมีเอ่อมี คู่ครองที่มีพวก อ่าเขาเรียกว่า คนในเครื่องแบบเนี้ย หรือเป็น ระดับผู้บริหารสูงๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะช่วยเหลือกู้เกื้อกูลตัวคุณด้วย บางคนเนี่ยจะมีการพากันเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้แต่ทีนี้ ก็เลยมองว่ามันอาจจะมีเรื่องของเพราะดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนอาทิตย์คุณก็ต้องมีการวางแผนเกิดขึ้นด้วยนะ ไม่รู้ว่าคุณจะทำในรูปแบบไหนขอมีการวางแผนให้ดีสิ่งต่างๆเหล่านั้นอ่ะมันอาจจะไม่มีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้หรือถ้ามันมีผิดพลาดเกิดมาบ้างนิดหน่อยเนี่ยคุณก็ยังแก้ไขได้เหมือนกัน รวมถึงคำพูดของคู่ครองคุณเองนะ ว่าอาจจะพูดจาบางทีเขาอาจจะ อืม พูดจาแบบ ไม่ไม่ว่าใครอ่ะไม่ว่าเป็นตัวคุณเองหรือตัวคู่ครองคุณเนี่ย เพราะมันมีดาวอังคารอยู่ในเรือนพุธเนี่ยก็ต้องระวังการพูดจาที่ขัดแย้งกันบ้างนิดหน่อย แต่ทีเนี้ยถ้าเราอ่ะไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอ่อเป็นคนอารมณ์ร้อนหรืออะไรอย่างนี้เราก็ ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องใจเย็นนะคิดว่าปัญหาตรงนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น หรือถ้ามันเกิดขึ้นคุณก็ยังสามารถแก้ไขได้เพราะอะไรอ่ะ ดาวพุธเนี่ยมันจะมีความเป็นพุทธพินทุบาทอยู่นิดหน่อย นั่นก็บอกว่ามันอาจจะเรียกว่า กังวลอะไรไหม ในเรื่องของการงานไหม เพราะมันเป็นเรื่องของการงานด้วยการงานเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอ่อบางคนเนี่ยจะได้ทำงานที่คุณ อ่า ปรารถนา ที่คุณตั้งใจจะทำเนี่ย หรือบางคนมีความสุขกับการงาน บางคนการงานก็เจริญก้าวหน้า มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง บางคนงานของคุณต้องเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะ หรือเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ถ้ามีการสอบแข่งขันอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคิดว่าอาจจะมีการประสบความสำเร็จได้ แต่อาจจะต้องรอขึ้นบัญชี เพราะอย่าลืมนะ พุธของคุณมีความเป็นผู้พิทุบาทอยู่หน่อยหนึ่งนะ คิดว่าอาจจะมีการรอขึ้นบัญชีอยู่ อาจจะไม่ได้ตอนนี้ อ่านี่คือต้องดูของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไร เอาให้ไปแค่ปรับตามหน้างานของแต่ละคน แต่ทีนี้ว่าถ้าหลักๆแล้วน่ะน้ามองตรงนี้คือมันจะเป็นเรื่องของคำ ดาวพุธที่ดาวพุธมันจะเกี่ยวเรื่องคำพูด การเจรจาต่างๆ เอกสารสัญญาต่างๆ ถ้ามีการเซ็นสัญญาอะไรเกี่ยวเรื่องการงาน คุณเองก็ต้องเช็ครายละเอียด อ่านข้อตกลงเงื่อนไขให้ละเอียดให้รอบคอบ หรือเราจะไปประสานงานกับใคร เราก็ต้องพูดจาให้ดี มีวาทศิลป์ในการพูด หรือโดยธรรมชาติ ถ้าบางคนเป็นคนที่พูดจาผงผาง หรือพูดจาตรงไป เราก็ต้องซอฟคำพูดลงมา เพื่อที่จะให้การงานต่างๆ ที่เราไปติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือต่างประเทศเนี่ยประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ รวมถึงคนที่ทำอาชีพค้าขาย พ่อค้าแม่ค้า การขายผ่านพวกสื่อออนไลน์ การคอมเมนต์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ถ้ามันเจอคอมเมนต์ที่ไม่ดีเนี่ย ก็ไม่ต้องไปโต้ตอบ ให้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ เอ่อ เราก็เฉยๆ มองผ่านไปบ้าง จะได้สบายใจ ถ้าทุกคนนะมองว่าสามารถควบคุมในเรื่องของอารมณ์ได้เนี่ยนะ การติดต่อต่างๆ การประสานงานต่างๆ ทุกคนนะจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีธนู ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนได้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ